เมื่อตลาดคริปโตนะครับเริ่มกลับขึ้นมาบ้างแล้วนะและความเชื่อมั่นของตลาดในเรื่องของตลาดจะล้มเนี่ยก็กลับมาเช่นกันนะครับและตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ว่าตลาดจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับเราก็มารับชมในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีด้วยกันนะครับในเรื่องของสภาพตลาดรวมถึง Luna Classic ด้วยนะครับซึ่งเป็นข่าวดีมากเลย ตลาดกำลังถูกการรีเซ็ตหรือการฟื้นฟูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสี่ประเด็นหรือสามประเด็นแหละสามข่าวนะครับหลักๆซึ่งจะเกี่ยวกับกองทุน Solana Luna Classic เดี๋ยวเราไปดูทีละข่าวด้วยกัน
ก่อนอื่นนะครับ เราจะไปพูดถึงสองกองทุนก่อนดีกว่านะครับ หรือสองแพลตฟอร์มนะนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ข่าวด้วยกัน ข่าวแรกก็จะเป็นของ Goldman Sachs นะครับ ก็ได้เข้าวางแผนว่าจะเข้า Take Over นะ ของ Celsius นะครับ ซึ่งจำนวนการระดมทุนเนี่ย น่าจะประมาณจำนวนเงินประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์นะครับ และก็จะมีการระดมทุนครั้งใหญ่ และการระดมทุนครั้งนี้จะเป็นการเขาเรียกว่าฟื้นตลาดคริปโตเลยนะ ถ้าเกิดทำการซื้อได้นะครับ ตลาดคริปโตเนี่ยน่าจะกลับมาได้พอสมควรเลย เพราะ Celsius นะครับ มีปัญหาเรื่องของอ่าเงินหมุนนะครับ ไม่เพียงพอและมีการสั่งระงับนะครับ การเพิกถอนหรือการถอนเงินของลูกค้านะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือ Celsius นะครับ คือย้ายจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ เพื่อจะกินค่าตงหรือดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ หรืออาจจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มที่ยังไม่ได้เปิดเผยณข้อมูลตรงนี้นะครับ จากกระดานจากอาเวนะครับ ไป เอฟ ที เอ็กซ์ เพื่อจะพักเงินหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ โดยการย้ายเงินทั้ง Stablecoin และพวก ethereum นะครับ แล้วก็ตัวของ bitcoin ไปด้วยนะครับ แต่ก็มีการแปรสภาพไปหลายเหรียญแหละนะครับ ผมขอไม่เจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับ เอาแหละนะครับ สิ่งนี้นะครับทำให้ทาง Celsius เนี่ยมีปัญหาคนเนี่ยขาดความมั่นใจนะครับ และเมื่อไหร่นะครับที่ Celsius เนี่ยกลับมาอีกครั้ง หรือมีการ ปล่อยนะครับให้มีการถอนออกไป สิ่งนี้นะครับจะเกิดทำให้ตลาดคริปโตจะลงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า Celsius อาจจะต้องขายบางเหรียญออกไป นะครับ อาจจะเป็นเหรียญ BitTorrent ethereum ลงก็ได้นะครับและอันนี้จะมีปัญหาต่อเหรียญอย่าง BitTorrent อย่าง ethereum และเหรียญอื่นๆอีกคือจะทำให้ตลาดลงนะครับฉะนั้น Goldman Sachs เนี่ยต้องเลยตัดสินใจนะครับที่จะต้องระดมทุน นะครับฉะนั้น เขาเลยพยายามที่จะให้ศาลเนี่ยนะครับ มีการยื่นฟ้องล้มละลายนะครับเพื่อจะทำการซื้อ Celsius น่ะในราคาที่ถูกนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก The Wall Street Journal นะครับเขาก็ได้ ได้พูดเอาไว้นะครับว่าเฮ้ย น่าจะเป็นวิธีดีที่สุด นะครับที่ทาง Goldman Sachs จะเข้ามา take over ตรงนี้นะครับเพราะถ้าเกิดปล่อย Celsius เนี่ยต่อไปนะ Celsius จะพาตลาดร่วงอีก นะครับถ้าเกิดมีการเปิดตัวและไม่มีเงินหมุนเพียงพอแต่ว่าทาง Goldman Sachs มันก็เป็น เป็น ธนาคารที่ใหญ่ใช่ไหมครับฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยพยายามที่จะจะเต็มที่อยู่แล้วนะครับกับ อ่า Celsius นะครับ คือผมว่าเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดดีลนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย น่าจะช่วยตลาดคริปโตไปได้พอสมควรเลย นะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ work แหละน่าดีลนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะครับทาง Goldman Sachs ก็ได้ของถูกไปด้วยนะครับแล้วก็น่าจะช่วยตลาดคริปโตได้พอสมควรนะครับที่จะไม่ให้ Celsius นะครับขาดสภาพคล่องจนเทขาย เหรียญออกมานะครับแล้วทำให้ราคาตลาดร่วงถ้าดีลนี้ได้ดีจริงๆนะครับ ตลาดคริปโตน่าจะไปต่อได้ ซึ่งนะครับอ่า ทรี เอ ซี นะครับข่าวนี้น่าจะมาจาก Siamblockchain แหละนะครับเขาก็บอกว่าอ่า Three Arrow Capital เนี่ยเป็นกองทุนเนี่ยนะครับซึ่งในเดือนมีนานี่จริงๆอ่ะมียอดการชำระเงินอ่ะนะครับหรือชำระต้องใช้หนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับเราก็ไม่ได้ชำระไปเพราะว่าตลาดคริปโตมันลงนะครับจากนั้นมาในช่วงประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีการ ชำระบัญชีไปแล้วหรือใช้หนี้ไปประมาณสักสี่ร้อยล้านดอลลาร์นะครับน่าจะประมาณนี้แหละนะครับก็นั่งลุ้นต่อไปว่าตลาดคริปโตเนี่ยจะไปต่อได้หรือไม่ถ้าไปต่อได้นะครับกองทุนนี้ก็น่าจะมีโอกาสรอดไปบ้างนะครับในการชำระหนี้ไม่งั้นเขาก็ต้องขายไอ้เงินสกุลที่เป็นคริปโตออกถ่ายทอดตลาดนะครับแล้วก็จะทำให้ตราคาตลาดร่วงอีกนะครับก็รอข่าวของ Goldman Sachs นั่นเอง แล้วก็ข่าวต่อไปนะครับ การฟื้นคืนของ Solana ไม่น่าจะทำได้เลยนะครับ เนื่องจากมีปัญหาในแพลตฟอร์มของ Solend นะครับ การขาดสภาพคล่องแบบเดียวกัน และวานนะครับ ก็เข้าไปเล่นแร่แปรธาตุเนาะในแพลตฟอร์มของ Solend นะครับ เขาก็กลัวว่าถ้า ราคาของเหรียญ Solana เนี่ย ราคาลงต่ำกว่า ยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับ Solana จะไม่มีเงิน ไปใช้หนี้วานนะครับ หรือใช้หนี้คือจ่ายดอกเบี้ยให้กับวาน เลยทำการเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกันนะครับ ก็รายงานกับชุมชนกับผลโหวตที่ไม่ค่อยเป็นเอกฉันท์เท่าไหร่ ผมเล่าประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ เออเหมือนกับยึดกระเป๋าของวานนะครับ แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำการขาย ไอ้กระเป๋าตัวนี้นะครับ ออกมาเป็นเงินแล้วจ่ายหนี้สมทบให้กับวานไปแทนนะครับ ก็กลายเป็นว่าทุกคนกลัวนะครับว่าเฮ้ย Solana มันเป็นมันเป็น centralized มากกว่า decentralized หรือเปล่านะครับ แต่วันนี้นะครับก็หงายเงิบเลยนะครับ จากข่าว ที่ panic ในวันนั้นนะครับ Solana กลับมาที่ สี่สิบ กว่าดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากตลาดคริปโตเนี่ยที่กำลังเริ่มฟื้น เนื่องจากทีมงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังของ Solana เนี่ยกำลังมองหานะครับของการปฏิวัติเขาเรียกว่า ตัว DApp นะครับ ซึ่งเปิดตัวเป็น Android แล้วที่มุ่งเน้นการทำงานเทคโนโลยีเว็บสามนะครับตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเขาก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในรุ่นของสมาร์ทโฟนที่จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ของเว็บสามนะครับ ซึ่งขับเคลื่อนโดยบริษัทของ Solana นั่นเองนะครับ ผมขอ อ่าเจาะรายละเอียดประมาณนี้ละกันนะครับ เพราะผมคิดว่า Solana เนี่ย หลายท่านคงไม่ได้ อยากจะติดตามตรงนี้เท่าไหร่ อ่ะ เราไปตัวของ Luna ด้วยกันดีกว่านะครับ ว่า Luna เป็นยังไงต่อ โอเคนะครับ มาข่าวของ Luna ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มีการประกาศใช้งาน สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ และ Luna โดยเฉพาะ Luna Classic ก็กำลังจะดำเนินเรื่องของการเผาต่อนะครับ เราก็ต้องติดตามอัปเดตของการเผาแหละนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป อ่ะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของความเป็น Decentralized ตอนนี้ Luna Classic เนี่ยกำลังเป็น Decentralized มากขึ้นนะครับ ก็ทางทีมงานของโดคอนแล้วตัวโดคอนเองก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีความคืบหน้ากับ Luna Classic เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีการดำเนินการเท่าไหร่ มีแต่บอกแผนงานบอกรายละเอียดไปนะครับ ซึ่งภาพลักษณ์เราก็พอทราบกันอยู่แล้วว่า Luna Classic เนี่ยเขาตั้งใจจะให้เป็นเหรียญ เป็นของชุมชนจริงๆนะครับ แล้วก็ชุมชนอ่ะเข้ามา ทำการออกเสียงได้นะครับ มีตัวแทนของชุมชนเพื่อจะทำให้ Luna Classic เนี่ยมันเป็น Decentralized มากขึ้น ก็มีคนเข้ามาพัฒนาตัวบล็อกเชนของของ Luna Classic ต่อนะครับ ชื่อ Orbital นะครับ ก็ได้ทำการพัฒนาบล็อกเชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีนักพัฒนาเข้ามาพัฒนาอีกด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้ไอ้ Luna Classic เนี่ยมัน อ่าบล็อกเชนของมันสามารถทำงานได้นะครับ แล้วโปรเจกต์ต่างๆ อีก หกสิบ โครงการเนี่ยจะกลับมาได้แน่นอนนะครับ ที่อยู่บนเชนของ Polygon ที่กำลังที่จะอัดเข้าไปในบล็อกเชนของ Polygon นะครับ ที่เป็นของ Luna Classic เนี่ยก็กำลังเสร็จนะครับ ก็ภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ฉะนั้น Luna Classic มั่นใจได้เลยว่าจะฟื้นคืนชีพมาอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ติดตามด้วยกันนะครับ หวังว่าสี่ข่าวเนี่ยก็จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับของตลาดคริปโต ว่าตลาดคริปโตจะอยู่หรือจะไปเนี่ยก็สี่ข่าวนี้แหละหลักๆนะครับ ที่จะต้องดูการเคลื่อนไหวจริงๆนะครับหนึ่งคือ Celsius นะครับสองคือ Solana นะครับสามคือ Luna นะครับ Solana คือ Solend นะครับ แล้วก็ Luna Classic เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ Three Arrow Capital นะครับ ต้องลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะมีตัวใหญ่เข้ามา take หรือเปล่า หรือว่าตลาดกลับมาดีแล้ว Three Arrow Capital จะสามารถแก้เกมได้ เราก็ต้องว่ากันตรงนี้นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เรามีอ่า Luna Classic ด้วยนะครับ หรือ Luna นะนะครับ ก็เป็นกลุ่มใหญ่นั่นแหละนะครับ เราก็มีอ่าหลายเหรียญเลยนะ Solana ก็มีนะครับ ก็ทักมาได้ที่เพจเลย อ่ะ เรามาหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ว่า เอ็ม ซี Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุด คุณอยากจะซื้อเครื่องขุด หรือว่าจะฝากขุดก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ลองทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นบริษัทแล้วก็เป็นเหมืองขุดด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจนะ โอเคนะครับ ฉะนั้นข้อมูลอ่ะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic นะครับ แล้วก็ Solana จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่า ทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม ก็จะมีการแจกเหรียญนะนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตามด้วยกัน